สวัสดีครับ ซิมนี่ผมปุ่มอันครูกีของ เสริฐ กอแซงครับสวัสดีพี่น้องปองปายเสียวหวยเคยหักครับสุขุสุขคนครับนะครับวันนี้ทักทายกันวันนี้ นะครับ สำหรับวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ทักทายพี่น้องปองปายครับมื้อนี้ มาเปลี่ยนบรรยากาศครับ นะครับ เสริฐ กอแซงมาทงมาทาครับ มาหาปลาครับ หาปลาครับพี่น้องครับมาหาปลาครับ อ่าว่ามันจะได้ กินบ่ครับมื้อนี้ เราจะมายกยอนะครับแล้วก็มาดู รอบดูไซนะครับ ครับ โอ้โหเสียงปลาครับ ปลาอยู่ ปลามันขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ น้ำนะครับบรรยากาศน้ำเต็มไปหมดเลยนะครับ น้ำเต็มไปหมดเลย เช้าๆนะครับของวันที่ ยี่สิบเอ็ดสิงหาครับ ตอนนี้นะครับตอนเช้า หกโมงกว่าๆครับ มาเรามาดูครับ ถูกหรือเปล่าเอ่ย นะครับ โอ้ยมีแต่กระปูครับ เดี๋ยว เปลี่ยนที่ใหม่ บ่ถูกครับมีแต่กระปูครับ <laughs> มีแต่กระปู อ่าตัวนี้เขาเรียกว่ายกยอนะครับ ยกยอยกยอ รอลุ้นนะครับมันจะถูกหรือไม่นะครับ อีสานเขาเรียกว่า ยกสะดุ้งครับ <laughs> ยกยอยกสะดุ้งนะครับ นี่กลางลำห้วย นะ แล้วก็ได้ปลานะครับ ตอนนี้ มีปลาอะไรนะครับ เนี่ย เขาเรียก เรียกปลา ปลาอีไทยนะครับ <laughs> ปลาปลาอีไทยครับ นี่ ปลาอีไทยนะครับ ฝนโปรยปลายนะครับนะฝนลินนะครับนิดหน่อย นะครับ ตอนนี้เรา เห็นตัวปลาแล้วยังครับนี่ครับตัวปลาครับ นี่ นะครับเราเห็นตัวปลาแล้วนะครับ ผลงานครับผลงาน ยังไง เนี่ย เพิ่งได้นะครับเพิ่งได้นะนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ได้อีกครับเดี๋ยวก็ได้อีกนะครับ